ไม่เห็นไม่ใช่ไม่มี เพราะทุกหยดของน้ำดื่มสิงห์ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter จึงสะอาดมั่นใจ ดื่มดู จะรู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์
น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับพอพูดถึงปัจจุบันนะครับมวยไทยก็เป็นที่รู้จัก ทั่วโลกเลยนะครับไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยอย่างเดียวเรียกว่ากระแสของมวยมวยไทยเนี่ยเป็นกระแสที่ขาขึ้นแล้วก็เป็นที่นิยมกันมากพอพูดถึงมวยไทยแน่นอนนะครับว่าต้องมีที่ไปที่มาของผู้ที่เป็นนักมวย ซึ่งก็ไม่พ้นจากเรื่องของค่ายมวยซึ่งวันนี้ค่ายมวยวันนี้กับอดีตเนี่ยก็น่าจะมีบริบทที่มีพัฒนาการที่แตกต่างกันขึ้นวันนี้ประเด็นที่เราจะสนทนานะครับเรื่องของมวยไทย Soft Power นะครับเพราะปัจจุบันเรื่องของ Soft Power ก็เป็นหนึ่งในนโยบายของรัฐบาล ที่ให้การสนับสนุนแล้วก็มวยไทยก็เป็นศิลปะแต่โบราณนะครับเรียกว่าเป็น Soft Power ที่สร้างชื่อเสียงแขกรับเชิญวันนี้ได้แก่ท่านพันตำรวจโท สุรเชษฐ์เดชะพันธ์นะครับซึ่งปัจจุบันท่านก็เป็น รองผู้กำกับสามนะครับของกองบังคับการกองปราบบกปปปนะครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับพอพูดถึงมวยไทยเนี่ยผมว่า วันนี้เนี่ย ไม่มีประเทศไหนที่จะไม่รู้จักมวยไทย
ครับ
ซึ่งมวยไทยโดยประวัติศาสตร์เนี่ย เรียกว่ามีมาตั้งแต่อดีต
ครับ
ครับ วันนี้เนี่ยถามว่าพอมวยไทยเนี่ยเป็นที่นิยมมากขึ้นแน่นอนว่า แหล่งหรือสถานที่เนี่ยที่จะสร้างนักมวยขึ้นมาเนี่ยน่าจะมีความสำคัญ
ครับผม
ซึ่งในอดีตเนี่ยเราจะเห็นว่า สร้างเฉพาะ คนไทยแต่วันนี้เนี่ยพอไปถึงทั่วโลกแน่นอนว่า
ครับ
มีต่างชาติอยากจะเข้ามาเรียน พอที่จะเล่าภาพเรื่องของความเป็นค่ายมวยไทย
ครับ
ได้ไหมครับ
คือในส่วนของค่ายผมเองนะครับค่ายมวยส.เรพันธ์เนี่ยก็ตั้งอยู่ที่
ครับ อ๋อหมายว่าเป็นผู้ผู้ตั้งเจ้าของค่ายตั้งค่ายด้วยครับ
ใช่ ใช่ครับก็คือเป็นหัวหน้าค่ายมวยนะครับก็
อยู่อยู่ที่ไหนครับ
อยู่ตรงเขตจตุจักรครับซอย
อ๋อกรุงเทพนี่เหรอ <laughs> ครับ
ครับซอยรัชดาสามสิบหกตรงนี้เองครับซอยเสือใหญ่นะครับก็
ครับ ครับ
ตั้งมาตั้งแต่ประมาณปีห้าสองครับก็นี้ก็ร่วมประมาณ
ห้าสอง
สิบห้า สิบหก ปีแล้ว
ครับ
ก็ ทำมาวัตถุประสงค์แรกๆก็ไม่มีอะไรครับทำในเรื่องของอยากที่จะให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดเพราะว่าเราก็รับราชการเป็นตำรวจนะครับก็อยู่ในพื้นที่ของสน.พหลโยธิน
ครับ ครับครับ
ซึ่งที่เป็นที่ตั้งของค่ายเลยก็อยากที่จะเอาเด็กเยาวชนในพื้นที่เนี่ยซึ่งละแวกดังกล่าวเนี่ยก็เป็นในเรื่องของชุมชนแออัดนะครับแล้วก็ริมคลองนะครับ
ครับ ภายในช่วงนั้น ในอดีตยังไม่มีค่ายมวยเกิดขึ้น
อ่าใช่ครับ
แต่เนื่องจากภารกิจและเรื่องของยาเสพติดอะไรเยอะแยะไปหมด
ใช่
ก็เป็นที่มาว่าอยากจะตั้งขึ้นมา
ใช่ครับ อ่าก็เลยเริ่มก่อตั้งค่ายขึ้นมานะครับก็เอาเด็กเยาวชนทั้งหลายเนี่ยก็มาซ้อมอยู่ในมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษมนะครับเริ่มแรกเลยครับ
ครับ ครับ อ๋อ อ๋อ
พอทำไปเรื่อยๆก็จนถึงปัจจุบันครับก็กลายมาเป็นว่าจากให้เด็กเยาวชนห่างไกลยาเสพติดก็เป็นในเรื่องของ
ครับ
พูดง่ายว่าเข้าสู่ธุรกิจมวยก็ว่าได้นะครับเพราะยิ่งณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของ
ครับ
Soft Power ในเรื่องของการได้รับสนับสนุนจากทางภาครัฐนะครับที่ให้ต่างชาติได้เข้ามาเรียนรู้ให้เข้ามาสัมผัสให้เข้ามาฝึกฝนนะครับเพราะถือว่า
ครับ ครับ
มันก็เป็นอะไรที่ต่างชาติถ้าเกิดเข้ามาประเทศไทยก็ต้องเรียนมวยไทยอาหารไทย
ครับ ครับ
นวดไทย
ครับ
ประเพณีไทยนะครับมวยไทยก็อยู่ใน
ครับ
Soft Power นะครับ
ครับ
ก็ปัจจุบันก็เลยจากทำเป็นค่ายธรรมดาก็สร้างเป็นโรงเรียนโรงเรียนมวยไทยขึ้นมาครับ
อ๋อเป็นยก ยกระดับขึ้นมา
ใช่ครับก็เป็นโรงเรียนสอได้พัน
เอ๊ะในเรื่องของการตั้งค่ายเนี่ยไม่ทราบว่า
ครับ
มันจะต้อง มีคุณสมบัติหรือมีข้อ มี เอ่อ ข้อจำกัดอะไร คนที่อยากตั้งค่ายขึ้นมามันจะต้องมีความพร้อมอะไรบ้าง
คนที่ต้องตั้งค่ายนะครับก็คือหนึ่งต้องไปขึ้นทะเบียนต่อกกทนะครับก็ต้องขึ้นทะเบียนต่อกกทต้องมีสถานที่ฝึกซ้อม
การการท่องเที่ยว การกีฬาแห่งประเทศไทยอ๋อการกีฬาแห่งประเทศไทย
ใช่ใช่ครับของการกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ ก็ต้องมีสถานที่ฝึกซ้อมต้องมีอุปกรณ์การซ้อมนะครับก็สามารถขึ้นจดทะเบียนค่ายมวยได้นะครับ
เขาต้องมาตรวจหน้างานไหมว่า โอเค คุณมีอุปกรณ์อะไรสถานที่พร้อม
ต้องต้องตรวจครับปัจจุบันเนี่ยค่ายมวยในประเทศไทยทั้งหมดเนี่ยน่าจะประมาณ
ครับ
ที่ขึ้นทะเบียนต่อการกีฬาแห่งประเทศไทยน่าจะประมาณสี่พัน
ครับ
ถึง ห้าพันค่ายเยอะครับเยอะเยอะ
โอ้ เยอะๆมากกว่าในอดีตไหม
ถือว่าภูธรนี้ก็ค่อนข้างเยอะเพราะ เอ่อมากกว่าครับเพราะว่าแต่ละจังหวัดเนี่ยก็มีค่ายมวยเล็กๆค่ายมวยเล็กบ้างใหญ่บ้างนะฮะตามตามสภาพ
ครับ ครับ ครับ
ของแต่ละจังหวัดไป
แล้วเจ้าของค่ายเนี่ยจะต้องมีเรียกว่ามีทักษะในเรื่องของมวยไทยบ้างไหม
ที่จริงแล้วถ้าเกิดการจดทะเบียนค่ายมวยไม่ไม่จำเป็นครับไม่ไม่จำเป็น
<chuckles> เออ ๆ ผู้หญิงก็สามารถเป็นเจ้าของค่ายได้ <laughs>
อ่าใครก็จดได้ครับไม่มีคุณสมบัติว่า
เออ
ต้องห้ามอะไรนะครับยกเว้นว่า
ครับ
เป็น ลักษณะต้องห้ามทั่วๆไปที่ที่ที่ก็ก็ก็ต้องมีแค่นั้นแต่ที่เหลือคือสามารถจดได้หมด
ครับ ครับ ครับครับ
ครับ
พอพูดถึงค่ายมวยแน่นอนว่าไอ้หัวใจสำคัญเรื่องของ วิ วินัยเนี่ยเป็นความจำเป็นที่ใน ในคนที่เรียนมวยจะต้องมีเรื่องนี้ไหมครับ
ครับ ครับ อ่าถูกต้องครับเพราะว่า มวยเนี่ยเป็นในเรื่องของการแข่งขันที่ต้องใช้ร่างกายในการเข้าสู้ในการปะทะนะครับดังนั้นเรื่องระเบียบวินัยสำคัญมาก
ครับ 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 อืม
ต้องฝึกฝนแล้วก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องนะครับเช้าเย็นนะครับแล้วก็ก่อนที่จะมีการแข่งขันก็ต้องมีความพร้อมให้ดีที่สุดเพราะไม่อย่างนั้นเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ในรูปแบบของ ต่อยสามยกห้ายกนะครับมันต้องใช้แรงปะทะกันอยู่ตลอดเวลา
อืม ครับ ครับ
ไม่นั้นอาจจะเกิดในเรื่องของ การบาดเจ็บหรือว่า
อืม
ถ้าเกิดร่างกายไม่พร้อมนะครับอาจจะเกิดเป็นเรื่องใหญ่ได้ครับ
อืม ครับ แล้วเรื่องของอายุมีข้อจำกัดยังไงบ้างครับ เช่น คนที่อยากจะไปสู่วิชาชีพของนักมวยเนี่ย มันควรจะอะไรต้องเป็นระดับ สิบห้า ขึ้นไปหรือต่ำกว่าสิบห้าได้
คือ ครับคือที่จริงแล้วเนี่ยในกฎหมายบ้านเรานะครับตามพรบมวยปีสี่สิบสองเนี่ยไม่
ครับ ครับ
ไม่ได้
จำกัด
ไม่ได้จำกัดนะครับแต่ระบุแต่เพียงว่าถ้าเกิดเด็กอายุต่ำกว่าสิบห้าปีก็ต้องต่อยสองพักสองนะครับซึ่งถ้าเกิดมวยไทย
อ๋อกติกาเปลี่ยนไปตามตามวัย
อ่าใช่ครับถ้าเกิดว่าอายุเกินสิบห้าก็ต่อยสามพักสองครับ
สามพักสอง
ครับ
ครับพอพูดถึงวันนี้จะเห็นว่าหลังจากที่มวยไทยเนี่ยมีชื่อเสียงแล้วก็เป็นที่แพร่หลายก็มีหลายประเภทก็พยายามที่จะเรียกว่า ปรับปรับรูปแบบให้เข้าเหมือนกับเขาเป็นครูก่อตั้งเช่นเป็นคิกบ็อกซิ่งบ้างอะไรบ้าง
อ่าครับก็ ผมก็เป็นผู้ฝึกสอนคิกบ็อกซิ่งนะครับของคิกบ็อกซิ่งทีมชาติไทยนะครับก็ถือว่าคิกบ็อกซิ่งเนี่ยก็เป็นกีฬาที่เข้ามาอีกประเภทหนึ่งนะครับที่อาจจะแตกแขนงไปจากมวยไทยนะครับซึ่ง
ครับครับ ครับ ครับ มวยไทยอ๋อ
ไม่ได้เน้นในเรื่องของการล็อกคอตีเข่าหรือการฟันศอกนะครับนี่
อ่าเขาเขายกเว้นเรื่องอะไรบ้างที่หมายว่าเป็นการแข่งขันสากลเลยใช่ไหมครับ
อ่าใช่ครับ
อยู่อยู่ในโอลิมปิกไหมหรือว่ายัง
เอ่อยังไม่เข้าโอลิมปิกครับแต่อยู่ในซีเกม
ซีเกม
ซีเกมที่จะ
เอเชียนเกม
อ่าครับครับ
ครับ
อยู่อยู่ในซีเกมนะครับอ่าแต่ว่ามันก็จะมีการแข่งขัน
ซีเกมครับ
ชิงแชมป์เอเชียชิงแชมป์โลกที่ไม่ได้อยู่ในตะกร้าของโอลิมปิกครับ
อ๋อ อ๋อครับ
แต่ว่าอยู่ในซีเกมนะซึ่งตอนนี้ประเทศไทยก็ถือว่าเราก็ได้สร้างผลงานได้ได้ดีนะครับได้ไปแข่งในทวีปยุโรปนะครับซึ่งยุโรปเนี่ยเป็นที่เล่นกันแพร่หลายอยู่แล้วนะครับเมื่อก่อนเราก็ไม่เคยได้
ครับครับ อืมอืม ครับครับ อืมอืม ครับ
เหรียญรางวัลนะครับแต่
ครับ
ครั้งล่าสุดที่เราไปแข่งทั้งฮังการีทั้งอุซเบย์นะครับแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยคิกบ็อกซิ่งไทยก็ตอนนี้ก็ถือว่าเป็นที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับเพราะเราสามารถชนะ
ครับ ครับ ครับ
ถือว่าที่ไร้กาจแล้วเก่งกาจ จากทางฝั่งยุโรปได้หรือทางฝั่งเอเชียก็อย่างเช่นอุซเบย์นะครับอุซเบย์คาซักพวกนี้จะเก่งมากเพราะว่า
ครับ อืม ครับ
เป็นสไตล์ของคิกบ็อกซิ่งที่ห้ามใช้เข่าห้ามล็อกคอตีเข่าห้ามฟันศอก
ฟันศอก
เขาก็จะจะเก่งโดดเด่นเพราะเขาจะมีความเร็ว
อ๋อ
เราก็เลยต้องปรับเอานักมวยไทยเนี่ยจากที่มีความช้ายืนมวยนิ่งสวยงามนะครับต้องไปใส่
เออเออ
เพิ่มเป็นความเร็วขึ้นมาแล้ว
คือถ้ามวยไทยเนี่ยต้องยังไงมี
ทรงมวย
ทรงมวยความสวยงามรูปมวยแต่ถ้าคิกบ็อกซิ่งเนี่ย
อ่าถูกต้องครับ ครับ ครับ อ่า
ประเด็นพวกนี้ถูกตัดทิ้ง
อ่าถูกตัดทิ้งครับจะไม่
ใช้ความไวอย่างเดียว
อ่าใช้ความไวแล้วก็การออกอาวุธให้ให้ได้แต้ม
การให้คะแนนก็ต่างกัน
อ่าใช่ครับจะไม่ดูในเรื่องของความสวยความงามในเรื่องของการยืนมวยทรงมวยจะไม่มีนะครับ
มันมันเป็นจุดอ่อนของคนที่อยู่ในแวดวงมวยไทยไหม
ถือว่าเมื่อก่อนเป็นจุดอ่อนนะครับแต่เราก็ พอเราเข้ามาทำเนี่ยเราก็ต้องปรับปรับให้เรียนรู้ในความเป็นสไตล์คิกบ็อกซิ่งให้ได้แต่ถ้าพอเราทำได้เนี่ยถือว่ามวยไทยเราได้เปรียบเพราะเราร่างกายแข็งแรงกว่า
ครับครับ ครับ อ๋อ
ทุกประเทศทั่วโลกเพราะว่าทุกประเทศเนี่ยเขาแข่งแบบคิกบ็อกซิ่งแบบสมัครเล่นดังนั้นเนี่ยความ
ครับ
แข็งแรงหรือความทนทานของร่างกายเนี่ยสู้นักมวยไทยไม่ได้พอเราปรับได้ปุ๊บก็ทำให้ไทยก็เป็นเบอร์ต้นๆของโลกในความเป็นคิกบ็อกซิ่งณปัจจุบัน
ครับ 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 ถ้าอนาคตเนี่ยหมายว่านักมวยเนี่ยเข้าไปสู่ใน ในเวทีของคิกบ็อกซิ่งเยอะมากจนว่ามวยไทยน้อยเนี่ย อนาคตเนี่ยความเป็นรูปแบบสวยงามของมวยไทยมันจะหายไป
เอาไม่มีครับคือยังไงแล้วความเป็นมวยไทย ก็คือยังเป็นมวยไทยอยู่วันยังค่ำนะครับผมคิดแบบนี้ว่าในเรื่องของมวยไทยรูปแบบมวยห้ายกเนี่ยก็ยังเป็นมวยห้ายกอยู่
ครับ อา
อยู่วันยังค่ำครับนั่นก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ครับ ครับ ครับ
แต่ว่าในเรื่องของทิศทางในเรื่องของ
ครับ
กระแสทั้งหลายแหล่เนี่ย
อา ครับ
ก็มีทั้งในเรื่องของรูปแบบมวยสามยกเข้ามาในเรื่องของคิกบ็อกซิ่งเข้ามา
อืม ครับ
ก็เพื่อเป็นการเพิ่มในเรื่องของ อุตสาหกรรมมวยไทยก็ว่าได้อุตสาหกรรมการแข่งขันการต่อสู้
ครับ ครับ
ดังนั้นเนี่ยทำให้นักกีฬาเนี่ยมีประชากรเพิ่มมากขึ้นมีรายได้เพิ่มมากขึ้น
ครับ
ก็ถือว่าเป็นผลดีนะครับส่วน ในเรื่องของรูปแบบมวยไทยก็ยังอยู่เหมือนเดิมนะครับ
อืม ๆ การไหว้มวยอะไรก็ยัง
การไหว้ครูครับเพราะว่า ตามพรบมวยปีสี่สิบสองเนี่ยมันจะมีมวยอยู่สี่ประเภทนะครับ อย่างประเภทกเนี่ยประเภทที่หนึ่งเนี่ยก็คือ
ครับ
เป็นมวยห้ายกต้องมีมงคลผ้าประเจียดการไหว้ครูนะครับ
อืม อ๋ออยู่ใน พรบ. เลย
อ่าใช่
ว่ามวย ห้า ยกจะต้องมีอะไร หนึ่ง สองสามสี่
อ่าใช่ครับอ่าต้องต้องมีปีกลองมีอะไรฮะแต่พอมวยประเภทอื่นเนี่ยอย่างเช่นมวยสามยก
เออ <chuckles> อา ครับ
ไม่มีใส่มงคลอ่าไม่มีผ้าประเจียดไม่มีแองเกิล
แต่ก็เป็นมวยไทยเหมือนกัน
อ่าแต่ก็เป็นมวยไทยเหมือนกันเพราะเขา
แต่ว่าสาม ยก
อ่าแต่เขาขออนุญาตเป็นอีกประเภทหนึ่ง
หมายว่าตัดบางสิ่งอย่าง
นะ
บางอย่างออก เช่น เรื่องของดนตรี
ใช่
เรื่องของอะไร
อ่าใช่ครับเพราะว่าบางคนก็ไม่เข้าใจว่าเอ่อ เอ่อไม่ได้มีการไหว้ครู
ครับ
คือจริงแล้วคือเขาขออีกประเภทหนึ่งเพราะว่าตามพรบมวยปีสี่สองเนี่ย
อ๋อ ครับ ๆ
เอ่อถ้าเกิดใครจะขออนุญาตประเภทกต้องไหว้ครูใส่มงคลมีผ้าประเจียดครับ
อาๆ ๆครับ ๆ แล้ว วันนี้ค่ายมวยเมืองไทยเนี่ย สี่พัน กว่าแห่งเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะไปในประเภทไหนมากกว่า
ตอนนี้ในความเป็น ความเป็นมวยไทยดั้งเดิมเนี่ยก็ยังมีอยู่เหมือนเดิมนะครับมีอยู่เหมือนเดิม
ครับ ครับ ทุกค่ายยังไงก็เป็น เป็นแกนหลักมวยไทยอยู่แล้ว
อ่าใช่ครับเพราะว่ามันต้องจุดกำเนิดมาจากมวยไทย
แล้วก็ อา ๆ ครับ
ดังนั้นเนี่ยจะไปประยุกต์เป็นมวยสามยก
ครับ
หรือจะไปคิกบ็อกซิ่ง
ครับ
ก็คือก็ต้องเกิดจากมวยไทยต้นตำรับนะครับ
อืม ๆ ๆ แต่ แต่สิ่งที่น่าสนใจว่ายุคปัจจุบันเนี่ย คือเมื่อก่อนเนี่ยเขาอาจจะมองอาชีพมวยเนี่ยมันรายได้น้อย แล้วก็
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้เหมือนกับกีฬาดัง ๆ ของโลกเนี่ยสามารถสร้างรายได้เป็นล้าน ๆ ต่อการชกต่อหนึ่งครั้ง
อ๋อใช่ครับถูกต้องครับเพราะว่าถ้าเกิดเราจะได้เห็นว่าณปัจจุบันเนี่ยในเรื่องของอุตสาหกรรมมวยไทยโลกมันค่อนข้างเปลี่ยนไปแล้วค่าตัวเงินรางวัลของนักกีฬามวยนะครับเราจะเห็นได้ว่าจากซูเปอร์สตาร์ที่เป็นนักมวยไทยเนี่ยค่าตัวถึงหลักสิบล้านแล้วถือว่าเยอะนะครับดังนั้นเนี่ยต่อยในหนึ่งปี
ครับ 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 สิบ ล้าน ครับ
สี่ห้าไฟเนี่ยก็ถือว่าก็สามารถที่จะสร้างฐานะสร้างรายได้ให้กับตนเองให้กับครอบครัวอย่างสบายแล้วถือว่า
ครับ ครับ
อาชีพนักมวยปัจจุบันไม่ได้เป็น ตามที่คนโบราณโบราณเขาว่าว่าเป็นหมาล่าเนื้อก็ก็คง
มาลัน <laughs>
คงคงไม่ใช่แล้วฮะครับ
แล้วความแตกต่างระหว่างความเป็นค่ายมวยกับการเป็นโรงเรียนต่างกันตรงไหน?
ถ้าเกิดการเป็นโรงเรียนก็คือก็จะเป็นในส่วนของต้องได้รับ อยู่ภายใต้ของกระทรวงศึกษาธิการ
อ๋อ หมายความว่าตอนนี้กระทรวงศึกษาก็ต้องเข้ามากำกับ
อ่าใช่ครับก็ต้องมีหลักสูตรมีหลักสูตรมีการเรียนการสอนและเมื่อจบออกไปแล้วก็ถือว่าเหมือนผ่านไลเซนส์นะครับสามารถได้รับใบประกาศได้แต่ว่าในความเป็นค่ายก็จะขึ้นอยู่กับของการกีฬาแห่งประเทศไทยของการของกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬา
อ๋อ อ๋อ
ก็คือไม่ได้มีรูปแบบการเรียนการสอนก็เป็นการฝึกกันแบบนักมวยจริงๆ
และทางกระทรวงศึกษามี มีกระบวนการที่จะประเมินของความเป็นโรงเรียนบ้างไหมครับ?
มีครับก็ถึงเวลาแล้วก็จะต้องตรวจสอบนะครับในเรื่องของมีนักเรียนของแต่ละปีกี่คนแล้วก็รูปแบบการสอนหลักสูตรใครจบกี่คนเนี่ยก็ก็จะมีการตรวจสอบอยู่ตลอด
ครับ คือค่ายมวยในเมืองไทยปัจจุบันจะเห็นว่ามีเยอะแล้ว
ครับ
มี มีเยอะไหมครับที่ เอ่อ พยายามที่จะยกระดับจากความเป็นค่ายไปสู่ในเรื่องของโรงเรียนเพื่อที่จะ
มีครับตอนนี้ก็เริ่มที่จะเพิ่มมากขึ้นนะครับเพราะว่าในทั้งในกรุงเทพมหานครเองแล้วก็ในต่างจังหวัดเองนะครับก็จะพยายามยกระดับตรงจุดนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะรองรับชาวต่างชาติเพราะว่าพอเป็นโรงเรียนแล้วเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนจาก
ครับ ครับ ครับ
คนฝึกนักนักมวย
ครับ
ก็อาจจะทำเป็นในเรื่องของรองรับในการทำวีซ่าได้นอน
อ๋อ
อี ดี ได้นะครับนี่คือจะเป็นในเชิงของธุรกิจได้
อ๋อ ครับ ครับ แล้วจะต้องมีหลักสูตรพิเศษในการสอนคนที่จะเป็นเจ้าของโรงเรียนมวยไหมครับว่า เอ่อ เมื่อ ควรจะต้องมีคุณสมบัติ จะต้องมีหลักเกณฑ์หลักการเพื่อให้มันเป็นมาตรฐาน
คือตรงจุดนี้อยู่ที่ว่าเราจะเขียนหลักสูตร อะไรเรื่องอะไรส่วนมากก็หนึ่งถ้าเกิดหลักสูตรเกี่ยวกับผู้ฝึกสอนหลักสูตรเกี่ยวกับ นักมวยขั้นพื้นฐาน
ครับ
นักมวยขั้นสูงคือแล้วแต่โรงเรียนไปไปออกแบบหลักสูตรแล้วก็ยื่นขอจดต่อกระทรวงศึกษาธิการต่อสชครับลง
ครับ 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 ครับ
ครับ
พอพูดถึงค่ายมวยเมืองไทยเนี่ยมีเยอะ แล้วมีการที่จะจับมือกันเป็นสมาคมเพื่อสร้างความแข็งแรงต่อวิถีวิชาชีพมวยไทยบ้างไหมครับเนี่ย
คือตอนนี้จริงๆแล้วเนี่ยก็มีมีสมาคมนะครับมีสมาคมสำนักงานกีฬามวยนะครับที่อยู่ภายใต้ของการกีฬาแห่งประเทศไทยก็เข้ามาควบคุมเข้ามาตรวจสอบเข้ามา
ครับ ครับ
ในเรื่องของ
การสนับสนุนด้วยไหม
การสนับสนุนถูกต้องครับใช่ครับ
ครับ ครับ หมายความว่าสมาคมมวยเนี่ยรวมมวยทั้ง สี่ ประเภทเลย
อ่าใช่ครับ
อยู่ในสมาคมเดียวกัน
ใช่ครับอยู่อยู่ในสมาคมเดียวกันที่อยู่ภายใต้ของภาครัฐนะครับที่
ครับ ครับ
เราก็ต้องปฏิบัติตาม
ครับ
ตามกฎหมายมวยครับ
ครับ พอพูดถึงปัจจุบันต่างชาติเข้ามาฝึกเยอะแยะเนี่ย
ครับ
แล้วเรื่องของหัวหน้าค่ายหรือคนที่ฝึกสอนในค่ายมวยต่างๆเนี่ย
ครับ
มี มีในเรื่องของการยกระดับเรื่องของภาษาอะไรบ้างเปล่า?
ก็ถือว่าดีครับก็อย่างน้อยๆเนี่ยก็ทำให้เด็กนักมวยไทยเองนะครับซึ่งนักมวยไทยเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า ไม่ได้มีโอกาสที่จะเรียนอาจจะในเรื่องของ การเรียนการสอนที่สูงอะไรเท่าไหร่นักนะครับแต่ว่าประสบการณ์ชีวิตที่สามารถได้ฝึกฝนเรียนรู้ทางด้านภาษาเนี่ย
ครับ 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 ครับ
ก็นำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้แล้วก็นำไปต่อยอดในเชิงของธุรกิจได้ก็ถือว่าเป็นความโชคดีของ
ครับ อืม ครับ
ของค่ายมวยครับ
ครับ เมื่อกี้ตอนที่ เอ่อ ต้นรายการมีบอกว่าเป็นที่มาการตั้งค่ายเนี่ยเกิดจากเจตนารมณ์ที่จะ อ่า เยาวชนที่จะมี มีที่ยึด
ครับ
มากกว่าพวกยาเสพติดต่างๆ
ครับ
ตรงนี้โครงการเหล่านี้เนี่ยทางบทบาทของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย
ครับ
ให้ความสำคัญหรือว่าให้การสนับสนุนเชื่อมโยงอะไรกันบ้างไหมครับ
คือที่จริงแล้วเนี่ยในเรื่องของสำนักงานตำรวจแห่งชาติเรานะครับจริงแล้วคือจะเป็นในเชิงทั้งในเรื่องของการป้องปรามแล้วก็การป้องกันนะครับการให้ทุกท้องที่นะครับทุกโรงพักทุกสน.ในเรื่องของการจัดกิจกรรมในเรื่องของการส่งเสริมกีฬาในเรื่องของการจัดกิจกรรมในเรื่องของการต่อต้านยาเสพติดอยู่แล้วครับแล้วก็
ครับ ครับครับ ครับ ครับ ครับ
ในส่วนของการป้องกันตรงนี้นะครับก็บวกไปกับในเรื่องของการปราบปรามอยู่ตลอดครับเป็นเป็นนโยบายที่สอดคล้องกัน
อืม ครับ เยาวชนตอนนี้สนใจมากไหมครับเรื่องของมวย
ถือว่าเยอะมากครับเยอะมากตอนนี้คือมันเป็นในช่วงที่หลังจาก โรคระบาดของโควิดนะครับที่หายไปหมดแล้วก็ทำให้วงการมวยกลับมารู้สึกว่าตื่นตัวแล้วเฟื่องฟูมากนะยิ่งในยุคนี้เนี่ยเป็นนโยบายของ
ครับ ครับ ครับ
Soft Power ด้วย
อืมๆ
ก็ทำให้ต่างชาติค่อนข้างที่จะเข้ามาฝึกฝนแล้วก็เรียนมวยไทย
ครับ ครับ
ได้เยอะมากแล้วก็สามารถที่จะต่อยอดในเรื่องของ
ครับ
แต่ละค่ายเนี่ยก็สามารถที่จะรองรับในเรื่องของการทำวีซ่า ดี ที วี
หมายความว่าทางเจ้าของค่ายหรือเจ้าของโรงเรียนก็ต้อง
ใช่ครับ
อ่ามีใบรับรองใช่ไหมครับ
ใช่ครับก็สามารถรับรองออกวีซ่าให้ต่างชาติก็ทำให้หัวหน้าค่ายมีรายได้
สร้างรายได้ขึ้นมา
สร้างรายได้ขึ้นมา
แล้วเรื่องของราคาหลักสูตรอะไรต่างๆจะถูกควบคุมโดยกระทรวงศึกษา
เรื่องของราคาเนี่ยส่วนมากก็จะแล้วแต่ค่ายนั้นๆไปเพราะว่าความพร้อมของแต่ละค่าย
อ๋อ
ราคาค่าเรียนมวยจะจะถูกจะแพงก็ขึ้นอยู่กับค่ายนั้นๆว่า
ครับ ครับ อ๋อ
จะคิดราคาเท่าไหร่เพราะบางค่ายอาจจะเป็นค่ายใหญ่นะครับมีอุปกรณ์ฟิตนงฟิตเนสพร้อมมี
อ๋อ
ครูสอนมวยเยอะ
ครับ
แล้วก็อาจจะมีราคามีที่หลับมีที่พักมีที่นอน
อ๋อที่พัก
อ่าก็อาจจะราคาสูงขึ้นครับแต่บางค่ายอาจจะไม่ได้มีความพร้อมถึงขนาดนั้นก็คิดค่าเรียน
อาหารพร้อมอะไรอ๋อ ครับ ครับ ครับ
ลดลงไปครับ
ครับหมายความว่ารูปแบบการสอนของคนที่ไปสู่วิถี วิถีเป็นนักมวยอาชีพกับคนที่มาเรียนในโรงเรียนของต่างชาติในหลักสูตรก็จะมีความแตกต่างกัน
ก็ ส่วนมากก็จะคล้ายๆกันเพราะว่าการซ้อมมวยการเรียนมวยนะครับก็ใช้ทักษะเหมือนกันนะครับในเรื่องของการยืนมวยการมวยการจดมวย
ครับ อ๋อ ครับ ครับ ครับ
การออกอาวุธการเตะการใช้เข่าการใช้ศอกก็คือจะคล้ายๆกันแต่ว่าถ้าเกิดความเป็นนักเรียนกับนักมวยอาชีพเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ในเรื่องของความแข็งแรงจะต่างกันและความ
ครับ
การซ้อมหนักซ้อมเบานะครับก็ก็จะแตกต่างกัน
แล้วผู้หญิงผู้ชายเนี่ยเรื่องของ ของไอ้การซ้อมความหนักเบาอะไร
ครับ
มันมีความแตกต่างกันไหมครับ
ก็จะจะคล้ายๆกันครับแต่ว่าอาจจะ ลดหลั่นลงมาหน่อยนะครับถ้าว่าด้วยความเป็นผู้หญิงด้วยสรีระด้วย
อ๋อครับ ๆ ครับ
อาจจะถ้าเกิดแค่นักเรียนไม่ได้ไม่ได้ต่อยมวยจริงก็ต้อง
ครับครับ
ความการการฝึกฝนก็อาจจะเบาลงมาหน่อยเพราะไม่นั้นอาจจะ
ครับ
อาจจะบาดเจ็บได้อะไรได้ครับ
ครับ ปกติหลักสูตรมาตรฐานเนี่ย
ครับ
ของต่างชาติที่จะมาเรียนเขาใช้ ใช้เวลาระยะเวลาเท่าไหร่ กี่เดือนครับ
ส่วนมากเนี่ยต่างชาติเขาจะ แล้วแต่เขาครับแล้วแต่เขาจะซื้อคอร์สบางคนก็อาจจะแค่เป็นรายครั้งก็มีบางคนก็เป็นรายอาทิตย์บางคนก็สองอาทิตย์บางคนก็เป็นรายเดือนบางคนก็หลายๆเดือนบางคนก็เป็นปี
อ๋อ ครับ
มีครับมี บางคนก็จะบินมาเลยจะมา booking แจ้งมาทางค่ายเรานะครับว่าจะเดือน มีนาสมมตินะจะบินเข้ามาเรียน
ครับ
ที่ค่ายสอเรพันธ์ก็จะใช้เวลาสามเดือนในการเรียน
อ๋อแล้ว
ครับเขาก็จะจองมา
ถ้าต่างชาติอยากจะ อ่า เรียนเพื่อที่จะไปเป็นนักมวย นักมวยอาชีพเนี่ย
ครับครับ
ระยะเวลาการเรียนเนี่ยจะต้องไม่ต่ำกว่ากี่เดือนพวกนี้
เอ่อนักมวยอาชีพส่วนมากต้อง ทำตลอดครับ <laughs> ทำไปจนกว่าจะเลิกชกครับ
อ๋อ
ซ้อมไปแล้วก็ต้องแข่งขันจริงไปเรื่อย
ๆ หมายว่าทางค่ายจะมีการจัดแข่งขันให้ด้วย
ๆใช่ครับเราก็จะหารายการชกให้ครับ
อ๋อๆๆ
ครับ
ก็เรียกว่า ก็เป็น เรียกว่า เป็นเรื่องของวัฒนธรรมในอดีต ส ตอนนี้สามารถมาสร้างมูลค่าเรื่องของทางรายได้
อ่าใช่ครับก็เป็นอุตสาหกรรมมวยไทยไปครับ
ครับ ครับ แล้วของค่ายมวยวางทิศทางในการเติบโตของธุรกิจนี้ยังไงบ้างไหมครับ
ครับ ในส่วนนี้ก็ อย่างที่บอกนะครับว่าจากการทำค่ายมวยเล็กๆนะครับเพื่อให้เยาวชนห่างไกลยาเสพติดแล้วก็
ครับ
สนับสนุนเด็กด้อยโอกาสนะครับให้ได้
ครับ
มีรายได้นะครับส่งเสียตัวเองเรียนส่งเสียครอบครัวให้พ่อให้พ่อแม่นะครับถือว่า
ครับครับ อือ ๆ ครับ
ก็จากเล็กๆก็ทำมาเป็นในเรื่องของธุรกิจที่สามารถที่จะ ให้ฝรั่งต่างชาติมาเรียนมวยได้แล้วก็สามารถที่จะออกหนังสือรับรองในเรื่องของ
ครับ ครับ
นอน อี ดี วีซ่าได้นะครับแล้วก็นำไปสู่การขายอุปกรณ์สินค้ากีฬามวยได้สร้างแบรนด์ตัวเองได้นะครับก็ถือว่าเป็นความ
ครับครับ ครับ
ก็โตขึ้นมาเรื่อยๆครับ
ครับ อย่างนี้ต้องจับมือกับบริษัท ท่องเที่ยวอะไรไหม จะได้เรื่องเที่ยว
มีครับมีมี
เที่ยวบวกกับ
อ่าครับว่าต่อไปก็คงจะต้องไปอยู่ในในตรงจุดนั้นนะครับต้องต้องไปอยู่ในเรื่องของ
<chuckles> กับการเข้า <chuckles> ครับ
การท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
ก็ต้องเข้าไปอยู่ในเรื่องของ ทุกหน่วยงานทุกองค์กรของทางภาครัฐครับ
ครับ ครับ เรียกว่าวันนี้เนี่ยเป็นมิติใหม่ของมวยไทยนะครับสามารถมาสร้างรายได้
ครับ
เรียกว่าเยาวชนที่ชอบในเรื่องของการทะเลาะเบาะแว้งการตีต่อย
ครับ
ดึงเข้ามาสู่เวทีเรื่อง
ดึงขึ้นมาบนเวทีเลย
ของการต่อสู้ครับ
<laughs> ครับผม
เสียดายกำลังคุยสนุกอยากจะ เอ่อ ให้ฝากถึงท่านผู้ชมเรื่องของบทบาทของมวยไทยวันนี้เชิญเลยครับ
ครับก็ฝากพี่น้องประชาชนนะครับก็ถือว่า ในเรื่องของมวยไทยนะครับบรรพบุรุษเราได้สร้างขึ้นมานะครับได้ให้เราได้ต่อยอดได้ ให้เราได้ทำมาหากินนะครับเราก็ถือว่ามันเป็นศิลปะประจำชาติไทยนะครับเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็สืบทอดกัน รุ่นสู่รุ่นนะครับเพราะว่าต่างชาติรู้จักประเทศไทยก็ในเรื่องของมวยไทยก็เป็นอีกแขนงหนึ่งนะครับเราก็ต้องช่วยกันอนุรักษ์แล้วก็รักษาไว้ครับ
ครับท่านผู้ชมครับเรียกว่าวันนี้เนี่ยสิ่งที่เป็นความภูมิใจของประเทศไทยนะครับเรียกว่าบรรพบุรุษสร้างไว้คือเรื่องของศิลปะนะครับโดยเฉพาะศิลปะแม่ไม้มวยไทยนะครับวันนี้กลายเป็นสิ่งที่ทั่วโลกได้รู้จักแล้วก็สามารถสร้างรายได้นะครับเรียกว่าเป็นวิธีที่พวกเราจะต้องช่วยกันสนับสนุนช่วยกันส่งเสริมบทบาทนะครับถ้าเห็นเยาวชนหรือที่ไหนก็ตามเนี่ยไม่มีทางออกของชีวิตนะครับเส้นทางของกีฬาโดยเฉพาะค่ายมวยต่างๆวันนี้นะครับวันนี้ต้องขอขอบคุณท่าน พันตำรวจโทสุรเชษฐ์เป็นอย่างมากนะครับขอขอบพระคุณครับ
ครับนะครับ
ท่านผู้ชมสามารถติดตามรายการคิดดีสังคมดีได้ทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 True Vision เจ็ดแปดสี่ นะครับ True ไอ ดี Facebook Instagram และก็ YouTube วันนี้ต้องขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
อากาศร้อนแบบนี้ดื่มน้ำหรือยังครับ มาเติมความสดชื่นด้วยน้ำดื่มสิงห์ที่ผ่านเทคโนโลยี Smart Micro Filter แค่ดื่มดูก็รู้ว่าใช่ น้ำเปล่าที่ไม่เปล่าประโยชน์ น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์